วันนี้ก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้มีสามสิบวัน วันที่หนึ่งก็ เป็นวันแรงงานนะครับจะออกวันที่สองเด้อพี่น้องวันนี้ก็จะมาสรุป ให้นะครับมีออมสินรัฐบาลเลขธูปนะครับหลังจากคราวที่แล้วนะ ใครตามเลขธูปนะครับทำยังไงก็ตัดเล่นมาทั้งบนทั้งล่างเออนะครับ แบบนี้ นะครับมีเจ็ดเก้าแปดนะครับล่างเจ็ดเก้านะบนตรงๆก็ เก้าแปดนะครับนะ วันนี้เสียได้เบิ่งกันนะครับแล้วก็ รัฐบาลหวยใบฟ้านะครับ ก็มาเต็มๆเหมือนกันนะครับคือตัวเน้นก็คือเลขท้ายเลขสามตัวนะครับที่เน้นไปเจ็ดสาม เจ็ดแปดและเจ็ดเก้า นะก็ วันนี้นะครับก็จะมาสรุปให้ นะเป็นเวลาเที่ยงครึ่งใครเอานอยลาวพิมพ์นอยลาวไปไว้มาไว้นี่ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันอาจจะพูดในรัฐบาลอาจจะพูดยาวหน่อย นะครับเอาพิมพ์นอยลาวนะครับพิมพ์นอยลาวเด้อเดี๋ยวให้นอยให้ลาวเดี๋ยวมา วิเคราะห์ในส่วนของรัฐบาลไทยนะ ให้เลยไม่เห็นก็ไม่ต้องมาถามนะให้ครั้งเดียวนะครับบอกว่ามาไม่ทันก็ไม่ต้องดูนะครับ อาจจะลงไม่ลงก็อยู่ที่ว่ามีภาระไหมอ่ะ ฮานอยของวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านะครับวิ่งรูดหกนะเน้นไปที่หกสี่และหกแปดนะเน้นฮานอยปกติและ วี ไอ พี อืม ถามว่า ถ้าเป็นพิเศษอาจารย์อ่ะถ้าพิเศษเอาแปดไป นะครับ นะเอาแปดไป เพราะนั้นเน้นไปที่หกแปดถ้าจะทำเม็ดเดียวก็คือหกแปดแปดหกตามนี้ อันนี้ลาวนะครับอ่ะ ตามนี้เด้อ ติดตามมานานน่าจะรู้ว่าอาจารย์เน้นตัวไหนนะ ข้อความก็บอกชัดเจนอยู่วิ่งรูดศูนย์นะครับเจาะก็ให้ตามนั้น ถามว่าบางคนก็ไม่รู้ขอเน้นๆหน่อย ฟังเลขสามตัวหางเดียวเนี่ยบ่เน้นสิไปจังใดพี่น้องเออถ้าคนเล่นเล่นเป็นเนาะเออ เรียกว่าเล่นบ่เป็นเนาะเป็นหมดนั่นแหละ มันก็หางเดียวเนาะ เลขชุดนะมันก็รู้ในวงการหวยลาวนี่ก็คือบนล่างรวมกัน คือเลขชุดสี่ตัว นะเพราะนั้นมันก็จะเน้นอยู่ที่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์และศูนย์ห้า ห้าศูนย์เลขสามตัวก็คือ ห้าศูนย์สี่ก็คือเน้นที่สุด ก็คือศูนย์สี่ นั่นแหละก็คือหางเดียวนะ แต่หางเดียวมันโอกาสความเป็นไปได้นะมันก็หนึ่งในพันเลขสามตัวนะครับถึงถึง บอกให้รูดแล้วมันหนักกว่าหมู่เน้นเน้นเน้นก็คือให้หนักบ่แม่นมาเล่นตัวเดียวถ้าตัวเดียวมันเลขสองตัวมันก็หนึ่งในร้อยสามตัวหนึ่งในพันถ้าเล่นเอาเงิน คืออยากเอาเล่น <laughs> ถ้าอยากได้เล่นมันก็ได้เล่นเด้พี่น้องเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวที่ให้ไหม ถ้าบางทีมันก็เป๊ะอยู่ เออ นะบางทีมันก็เป๊ะถ้าบางทีมันก็ไปตัวเจาะตัวที่ไม่ใช่ตัวเน้นเออถ้าบางทีก็ไปตัวรูดเพราะฉะนั้นเฮาเป็นนักลงทุนลงทุนแล้วมีกำไรนั่นไหม อืมอันนี้บอกแค่นี้เด้อ <laughs> นะ อ่ะ นะครับ จบแล้วในส่วนของเรา นะต่อไปเมื่อพูดถึงรัฐบาลนะใครใครได้งวดที่แล้วใครเห็นเลขธูปใครเห็นใบฟ้าบางคนก็ไม่เห็นเพราะอะไรยังไง นะลองเลื่อนดูว่าอาจารย์ลงให้วันไหนเลข หวยใบฟ้าให้ให้ทั้งชุดเลยนะครับทั้งเลขธูปทั้ง ธกสเนาะ จะลง ก่อนหวยออก นะครับ ถ้า ไลฟ์ให้ก็จะไลฟ์ก่อนหลังหวยออกอยู่สามวันทุกครั้งเลย นะครับอันนี้ก็เหมือนกันน่าจะเห็น เห็นไปแล้วล่ะ ถูกไหม แต่บางคนไม่เห็น <laughs> เพราะไม่ได้ดูไลฟ์สด นะได้นะคุณวิชุดาได้เจ็ดเก้า นะเลขธูป นะคนก็ร่ำรวยกัน เพราะมันก็ตรงทะเบียนรถของอาจารย์ก็บอกอยู่ มันออกตั้งแต่เดือนธันวาพี่น้อง ออกตั้งแต่เดือนธันวาเลยเจ็ดเก้าเนี่ย เจ็ดเก้า มาอยู่สามงวด สี่งวดและเก้าเจ็ดและมาออกแปดเก้า และเดือนมีนาก็มาออกเจ็ดแปด มางวดออกเมื่อกี้ออกทั้งเจ็ด เก้าทั้งแปดเก้า โอ้ และเลขธูปก็ได้ แบบนี้ นะซื้อจังได้ก็ถูก นะว่าต้องกลับเลยนะนะครับเจ็ดเก้า นะเรียงเลยนะเก้าแปดนะ ยังไงมันก็ถูกนะบนล่างเด้งๆนะครับ นะ นอกจากคนจะไปซื้อเฉพาะเลขสามตัวคือเจ็ดเก้าแปด <laughs> เออก็ว่าได้ตังค์เออ เพราะ เลขสามตัว มันออกห้าเก้าแปดเนาะเออ อ่ะ นะสรุปแล้วมีคนโชคดีนะครับวันนี้เอาเป็น ออมสินอ่ะพิมพ์ออมสินเลขธูปและ ตามด้วยหวยใบฟ้าอ่ะทุกคนพิมพ์ออมสินเลขธูปรัฐบาลเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีเดียวเลย สิบไดรี่รอ นะครับพอดีได้ยินเดี๋ยวช่างเขาทำงาน เดี๋ยวจะมีเสียงรบกวนนะเพราะมันเลยเวลาเที่ยงแล้วมันอาจจะดัง นะอาจจะดังเสียงรบกวนเพราะว่า นั่งไลฟ์สดอยู่ข้างออฟฟิศนี่ <laughs> นะครับอ่ะ ออมสินนะครับออมสินนะ มันมีหลายออมสินนะออมสินที่ไหนที่เขาจำหน่ายนะของอาจารย์น่าจะแตกสามตัว ทั้งบนทั้งล่างอยู่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นออมสินก็ซื้อได้ทั้งนั้น นะครับของงวดนี้ก็ไม่ต่างเดิม จนไปถึงฉลากห้าปี นะที่เขายังไม่จำหน่าย เน้นไปที่หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับเพราะนั้นเด่นทุกตัวบนล่าง นะวิ่งรูดหนึ่งคือเก่าอาจารย์ก็จะอิงตัวนี้ ตราบใดที่ฉลากออมสิน ห้าปียังไม่ออกเอาไปซื้อออมสินอื่นมันก็ออก สามตัว อาจารย์ก็จะได้สูตรเดิมนะ สูตรเดิมเพราะยังไม่ออกนะ เห็นไหม ตามนี้เด้อ นะครับ อีก จากวันละวันที่อีกสองวันเลยพี่น้องวันที่สามสิบและวันที่หนึ่ง วันที่สองเขากับ บลินแล้วเด้อืมก็นั่นตามนี้ ต่อไปนะ เลขธูปนะครับอ่าหลังจากคราวที่แล้วไม่ไม่ได้ไล่ให้แต่ลงให้นะเอาวันที่แล้วมันเป็นยังสี่ นะ ในงวดนี้นะ โปรดสังเกตนะครับมันจะมากับตัวเด่นของอาจารย์ไหม ก็คือตัวนี้ ทุกคนว่าเป็นตัวอะไรพิมพ์มา บางคนลงให้ก็ว่าเป็นเลขอะไรคะอีก ก็ไม่รู้จะเป็นเลขอะไร แล้วแต่ ดวงแล้วแต่ตาของใครจะมองเป็นเลขอะไร มันก็ไปตามตัวเนี่ยมันก็ชัดแจ้งแดงแจ๋อยู่นะทุกคน อืม แต่อย่าลืมหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันคือเก่าเด้อ <laughs> เออ ตัวที่สองนะนะคือหก นะครับเป็นเป็นตัวเด่นของรัฐบาลของอาจารย์ตัวเด่นของอาจารย์คือเด่นหกและเจ็ดเนาะอ่าเลขเด่นเงินล้าน ทันไหมเอ่ยอืม อืมบางคนอ่ะต่อไปเข้าสู่รัฐบาล ไปไว้ ตัวเด่นของอาจารย์มันเด่นเด่นหกและเจ็ดเนาะ ถูกไหม อืมนะของวันที่สองเนี่ยนะครับมันเด่นหกและเจ็ด นะ งวดอ่า เอาไปวิ่งเป็นนั่นกันงวดที่แล้วอาจารย์ให้ เด่นอะไรล่ะ สามและเจ็ด นะเจ็ดมันมาเจ็ดเก้า นะสำหรับผู้วิ่ง อ่าต่อไปชุดเต็มของรัฐบาลใบฟ้านะครับอ่างวดที่แล้ว ผู้เล่นเป็นใคร งวดที่ผ่านมาอ่ะงวดนี้นะโปรดสังเกตเลขธูปนะปฏิปต่อกัน มันเป็นตัว เหมือนกันไหม มันมีอยู่นะเออนะครับตามนี้เลย เพราะนั้นอาจารย์ซื้อทุกตัวบนล่างไปครับ นะครับนะ เห็นบ่ ทันไหม เพราะนั้นจะลงในวันที่หนึ่งเด้อ ก่อนหวยออก ก็คือประมาณหกโมงเช้าวันที่หนึ่งหวยออกวันที่สอง เพราะนั้นเห็นแล้วก็เห็นเลย ให้แล้วให้เลยไม่ต้องมาขอใหม่นะขอเราใหม่ ก็ไม่ได้เห็นเพราะว่ายังไม่สิ้นสุดการไลฟ์ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ นะครับ นะก็ได้แปดร้อยคนดูก็จะให้แปดร้อยครั้งกับว่าแมนพี่น้อง <laughs> เออเพราะนั้นนะแชร์ไปในเฟซของเราล่ะในเวลาดูก็ไปดูในเฟซของเราไม่ต้องเข้ามาในเพจ นะครับอันนี้คือ ทุกแนวทางนั่นแหละในไลน์นี้อันนี้คือของรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่สองพฤษภาคม นะหวยออกวันพฤหัส นะครับ วันที่หนึ่งก่อนหวยจะออกมันเป็นวันแรงงานและเป็นวันพระก็ไปขอเอาตัวพี่น้องทำบุญทำทานและวันที่สองค่อยโชคดี นะเห็นหมดแล้วเนาะ นะเห็นบ่วันนั้นก็สนับสนุนแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล คงจะพอเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีเด้อทีนี้นะร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง